สวัสดีครับวันนี้เราจะมาใช้โปรแกรม Prezi กันนะครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับนำเสนองานนะครับ ในลักษณะเหมือน PowerPoint นะครับ แต่ว่าจะโดดเด่นทางการซูมครับรูปแบบเฉพาะตัวเหมือน Write นะครับ สามารถขยายได้ใหญ่ได้ แล้วก็ สะดวกใช้นะครับ เพียงแต่ว่าข้อจำกัดของโปรแกรมก็คือจะต้อง ใช้บนเว็บนะครับ ถ้าเกิดว่าเราโหลดมาใช้กับเครื่องคอมมันก็จะ ใช้ได้สามสิบวันนะครับ ต้องซื้อเวอร์ชัน Pro นะครับ ก็ก่อนอื่นก็เข้าไปเว็บ P R E นะครับ Z I นะครับ
สามารถดูประวัติการรับส่งและเข้าใจรายการสดของฉัน ถ้าจัดเก็บไว้ได้ทันที เพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถรับชมความบันเทิงในเวลาทุกเวลา พร้อมรายการสด
อ่า เดี๋ยวทำการล็อกอินนะครับ ตัวนี้สามารถล็อกอินเข้า ใช้ Facebook ล็อกอินนะครับสำหรับผมก็จะต้องล็อกอินนะครับ สมัครสมาชิกก็คือต้องคลิกในส่วนของ Facebook นะครับ อันนี้ผมเคยสมัครแล้วมันก็เลยเข้ามาที่หน้าหน้าหน้าตานี้นะครับ ในส่วนของ App Store นี่ก็ ครับโหลด บน Android นะครับเอ้ยบนบน Apple นะครับ ผมทดสอบโหลดมาแล้วปรากฏว่า ใช้ดูได้อย่างเดียว ดูที่เราเคยทำไว้นะครับ ไม่สามารถสร้างอะไรได้นะครับ ถ้าเราจะสร้างใหม่นะครับ เราก็เลือก New New Prezi นะครับ Prezi ก็อาจจะย่อ Prezi อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นอันเก่างานที่เราเคยทำไว้นะครับ ตอนนี้ก็ อันใหม่ ตรงนี้รองรับภาษาไทยอะไรดีนะครับ ก็ ถือว่า work ครับ อ่า มันก็จะมี template ให้เราเลือก หลายอย่างอย่างเช่น Popular ยอดนิยมนั่นเองนะครับ แล้วในส่วนของ More More ก็จะมีอีกเพียบเลยนะครับ สามารถ search ได้มีเป็นหลายร้อยนะครับ Search for template ก็ได้ ตอนนี้ผมจะเอาอย่างง่ายมาก่อนนะครับ ก็เอาอะไรดีเนาะ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้นะ ก็คลิก แล้วกด use template นะครับ เราจะสอนปรับแต่งเบื้องต้นก่อนนะครับ เปิดขั้นสูงนะครับ ทีนี้เรา เราใช้ใช้ภาษาไทย ครับ ก็ต้องตั้งภาษาไทยนะครับ ก็ไปที่ธีมนะครับ เลือกไทย หลายคนคงทำธีมไทยไม่ได้ กดตัวนี้นะครับ กดไทยนะครับ เราก็จะปรับหน้าเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วลองลองพิมพ์ก่อนก็ได้นะครับ ทดสอบนะครับอ่าทดสอบ นะครับ test นะครับ แล้วก็จะมี นี่ มีสไลด์หนึ่ง สไลด์สองสไลด์สาม step ที่สี่นะครับ อันนี้ผมเลือกมาแค่สี่ step นะครับ ตามอย่างง่ายนะครับ อันนี้คือภาพรวมนะครับ เราจะใส่อะไรก็ก็คือ insert เพิ่มเข้าไปนะครับ เป็น image เป็น symbol นะครับ เป็น diagram หรือแม้กระทั่งเป็น YouTube ก็ได้นะครับ background music ก็เวลา present ไปก็จะดังดึงดึงดึงเพลงของเรา add voice นะครับ ก็เสียงพูดก็ได้ทำเป็นวิดีโอนำเสนอไปเลยนี่ก็ทำได้นะครับ เพลงนะครับ ก็จะมี ทั้งตัวเล่นวงกลมอะไรต่างๆเดี๋ยวผมจะบอกวิธีใช้ทั้งหมดเลยนะครับ อ่า แต่ถ้าเกิดว่าเราจะพิมพ์ตัวหนังสือนะครับเราอยากพิมพ์ตัวไหนเราก็คลิกเอานะครับ คลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ เลิกกันเลย สมมติ ถ้าถ้าเราต้องการ ย้ายเรากดตรงรูปมือนะครับแล้วก็ดึงไปดึงมาได้ ถ้าเราอยากจะดู ดูที่เราทำอยู่เรากดตรงนี้ก็ได้นะครับ present นะครับ เราคลิกตรงไหนมันก็จะไปตรงนั้นนะครับนี่ ตรงไหนก็ไปตรงนั้น ถ้า เราคลิกตรงนี้มันก็จะออกมาภาพรวมนะครับ ภาพใหญ่ หรือเราจะเอาเมาส์ไปคลิกทางขวานะกดตรง home พอกดตรง home มันก็จะมาให้พอดีหน้าหน้าแรกนั่นเองนะครับ ถ้าเรากดตรงนี้มันมันจะเป็นการซูมแค่ซูมซูมออกมาที่ใหญ่กว่าเดิม เพื่อที่จะสามารถแทรกหลาย ๆ สไลด์ได้นะ คนมีความคิดโดดเด่นนะครับ มีหลาย step ใน ในในใน mind map ของเรา เราก็เลือกหลายๆก็ได้นะครับ ออกยังไงออกกด เอฟ สิบเอ็ด หรือกด เอฟ สิบเอ็ด มันก็ออกมาอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เซฟอัตโนมัตินะครับนี่เซฟคลิกคลิกคลิกมันจะเซฟให้เราเลย อ่ะตัวหนังสือมาถึงที่เทคนะครับเทคก็อยากจะแก้ตรงไหนก็ กด A บวก A ใหญ่ก็ตัวใหญ่ขึ้นอย่างนี้นะครับ อ่ามีให้เลือกหลายแบบนะครับ ตัวหนาตัวบางก็เลือกเอา ที่ไทยไม่มีตัวหนานะครับ ภาษาอังกฤษมันจะมีตัวหนา เราเลือกตรงกลางซ้ายขวาในกรณีที่เราพิมพ์หลายๆอันนะครับ สีมีให้เลือกหลายสีนะครับ
วิธีการเติมเงินเพื่อใช้บริการ Movie On Demand
Title
วันนี้คุณสามารถเข้าภาพยนตร์ได้ง่ายๆที่บ้านคุณ เพียงเติมเงินเพื่อใช้บริการ Movie On Demand ของ ที โอ ที ไอ ที วี
อ่า
โดยสามารถซื้อบัตรเติมเงิ ที โอ ที Ticket
ถ้าจะลบทำยังไงนะครับ ก็คลิกที่ตรงมุมมุมนี่แหละแล้วก็กด delete นะครับ
ได้ที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นและที่ศูนย์บริการที โอ ที ทุกสาขาทั่วประเทศ
นะครับขยายตรงนี้ก็ได้นะ
ซึ่งคุณสามารถเติมเงินเข้าระบบสมาชิกของที
ขยายได้นะครับแต่เวลาจะจะย้ายเนี่ย
โอ ทีไอพี ที วี
เราต้องต้องกดค้างไว้ตรงมือนะครับเพื่อที่จะย้ายนั่นเอง
ได้ตามความสะดวกถึงสองช่องทางด้วยกัน ช่องทางที่หนึ่ง
ถ้าเกิด ถ้าเกิดเราใช้ปุ่ม
เติมเงินทางเว็บไซต์
ตรงกลางเมาส์นะมันจะสามารถซูมเข้าซูมออกได้
ที่เบราว์เซอร์แล้วเข้าไปที่
ก็คือ
ดับเบิลยูดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอททีโอทีไอพีทีวีดอทคอม
กดค้างไว้แล้วก็ดึงไปดึงมามันก็จะเป็นการ
ใส่ username
กลับไปกลับมาอะไรเงี้ย
และ password
อยากจะใส่อะไรตรงนี้ก็แล้วแต่เรานะครับ
เติมเงินบัญชี เลือกจำนวนเงินที่ต้องการจะเติมให้ถูกต้อง
เป็นหนึ่ง
คลิกตกลง จากนั้นเลือกไปที่ที
ความเป็นมาสมมติ
โอที Ticket Plus คลิกต่อไปกรอกรหัสบนบัตรเติมเงิน
อ่า หนึ่ง
แล้วคลิกตกลง
พรบ
จากนั้นทำรายการต่อไป
ปัญหา
แล้วเลือกจำนวนเงินรวม
สมมตินะครับ
เพื่อตรวจสอบยอดเงินคงเหลือในระบบ
อะไรอย่างเงี้ย
ช่องทางที่สอง
สอง
เติมเงินผ่านกล่อง ที โอที
นะ
ไอ พีที
โยบาย
วี เลือกไอคอน
สมมตินะ
ดูทีวีในหน้าแรก
ผมก็กด present เลยนะครับ
ไปที่บัญชีของฉัน
เราก็ไปที่ส่วน home ก่อนนะครับ
เลือกเติมเงิน จากนั้นเลือกไปที่ที
ถ้าเกิดเราคลิกนี้มันก็จะมาซูมซูมที่ชื่อ
โอที Ticket Plus แล้ว
เรานะครับแล้วคลิก home home นะครับ
กดต่อไป
แล้วก็คลิกตรงนี้มันก็จะมาตรงนี้นะครับ
กรอกจำนวนเงิน แล้วเลือกต่อไป
อ่าอีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าเรา
กรอกหมายเลขบัตรเติมเงิน
เราคลิก home อยู่เนี่ย
แล้วกดตกลง
แล้วเรากดลูกศรไปทางขวาเนี่ยมันก็จะไปหน้า
เลือกตกลง ในขั้นตอนชำระค่าบริการ
อ่า สไลด์ที่สองนะครับ
แล้วคลิกทำรายการต่อไป
ก็คือตำแหน่งที่สอง position ที่สอง
จากนั้น
ถ้ากดอีกทีมันก็ไป position ที่สองนะครับกดย้อนกลับได้
ตรวจสอบความถูกต้องของบัญชีหมายเลขบัญชี
กดที่คีย์บอร์ดได้นะครับ อ่า
วิธีใช้บริการรับชม
กด escape ออกมา
Movie on Demand
อ่ะแล้วเราจะลบยังไง สมมติว่ามีห้าอันเราอยากลบก็ลบตรงนี้ก็ได้นะ
เมื่อคุณเติมเงินเข้าระบบเรียบร้อยแล้ว คุณจะสามารถชำระเงินเพื่อใช้บริการ
ก็กด กด delete
Movie on Demand จากกล่องรับสัญญาณ
นะครับ อ่าตรงนี้ถ้าตรงนี้ลบไม่ได้นะครับให้ให้เรามาที่ภาพใหญ่ของเราก่อน
ทีโอทีไอพี ทีได้ทันทีตามขั้นตอนต่อไปนี้
แล้วก็มาคลิกเหมือนกันนะครับ
เข้าที่
แล้วก็กด delete เลยนี่นะ
ดูทีวีในหน้าแรก
ลบออกไปแล้วนะครับ
เลือกไปที่ On Demand
อยากจะเพิ่มทำยังไงนะครับ insert image
เลือกไปที่
คำสั่ง image นะครับ
Movie on Demand
ก็เขาจะให้เรา select ไฟล์
เลือกประเภทของภาพยนตร์ เลือกไปที่ภาพยนตร์ที่ต้องการ
ไฟล์ ก็เหมือนไม่มีเขามี
เลือกไปที่
นะครับ
เล่นหรือ
อ่าเนี่ย ว่าให้เราตำแหน่งเนี่ยตรงไหน
ราคา ยืนยันการสั่งซื้อ
นะครับก็ตามมานะครับ
คลิกสั่งซื้อ เมื่อการสั่งซื้อสำเร็จเลือกเล่นเพื่อรับชม
process นี่นี่คือมันกำลังอัปโหลดขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เป็น
เพียงเท่านี้คุณก็พร้อมที่จะสนุกกับการรับชมวิดีโอ on Demand ที่หลากหลายต่างแนว
เป็นกระบวนการบอกว่าเรากี่เปอร์เซ็นต์แล้วนั่นเองนะครับ
ที โอ ที ไอ พี ที วี More than just ที วี
อ่ามาแล้วนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ ก็พวก symbol มันก็มีสไตล์ให้นะครับแล้วแต่ก็รอมันหน่อยนะก็โหลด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 แล้วก็ ต่อไปก็คลิกแล้วกัน แล้วก็ คลิกคลิกอ่าแล้วก็เอามาใส่อย่างนี้นะครับ symbol เยอะแยะครับ แล้วแต่เราเลือกนะ ไดอะแกรมนะครับ ไดอะแกรมก็เป็น เนี่ยผมใส่มั่วไปก่อนนะครับ แล้วก็จะปรับอีกทีทีหลังนะครับ เพจของชาตินะครับ คนใช้เยอะผมชอบ
ล่าสุด
แต่ก็มีตรงตรงตรง ตรงนี้นะมันผันมังกรเนี่ยครับเนี่ยแล้วแต่เราก็เลือกถ้าเราเลือกอันนี้ เราก็ชูดเลย อย่าเอาไม่เอาลบ นะครับจะไปต่อตรงไหนอันนี้ก็ไปต่อแล้วแต่นะครับ นะครับมันก็จะมาเป็นอันที่ห้า ครับ ต่อไปถ้าเกิดเราเอา insert YouTube อะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้นะครับใส่ลิงก์ YouTube ไปเลยมันก็จะมาเป็นสี่เหลี่ยมตรงเนี้ยแล้วเราก็ play ได้นะครับยกตัวอย่างก็ได้
ที วี
YouTube ของผมเลยนะครับ ได้ทำการ
แอปพลิเคชันลงเครื่อง
สอนหลายๆอย่างนะครับแต่ก็ยังไม่ค่อยมีเวลาทำเท่าไหร่ สามารถติดตามผมได้ที่ YouTube นะครับแล้วก็พิมพ์ชื่อผมเข้าไปเลยนะครับ มีหลายอย่างมาก ถ้าใครต้องการอะไรเพิ่มเติมนะครับผมก็จะทำให้
เข้าสู่ระบบ
อ่า
เริ่มต้นใช้งานครั้งแรก
ตัวไหนดีเนาะอ่าเอาตัวนี้ก็ได้
เมื่อลงชื่อเข้าใช้บริการเรียบร้อยแล้ว คุณสามารถรับชม
copy ลิงก์ไปเลยก็ได้
ไอคอนช่องด้านล่าง จากนั้นเลือกช่องที่ต้องการรับชม
อ่า ก็ insert YouTube
แล้วกดปุ่ม เพื่อรับชมรายการที่กำลังออกอากาศ
วางลิงก์ตรงนี้นะครับกด insert เห็นไหมครับ <laughs> มาแล้วเนี่ย
หรือหากคุณต้องการรับชมรายการซ้ำก็สามารถกดปุ่ม
อยากจะเอาไว้ตรงไหนก็ก็แล้วแต่นะครับเนี่ย
รายละเอียดเพื่อดูผังรายการ
ก็คือถือแล้วก็หยุดได้
เลือกรายการที่คุณต้องการรับชม และยังสามารถกดไอคอนรูปหัวใจเพื่อจัดเรียงภาพยนตร์
นะเต็มจอใหญ่โตมโหฬารนะครับ
รายการโปรดในชั้นได้ทันที ถ้าหากคุณต้องการรับชมภาพยนตร์ก็สามารถกดไอคอน
ขั้นต่อไปขั้นต่อไป ตอนนี้
All in Line ด้านล่าง
stop ก่อนนะกดทีไปตรงนี้กดตรงนี้มันก็จะ
เมื่อเข้าสู่หน้า
stop
คุณจะพบกับรายการภาพยนตร์และหนัง
ต่อไป
ให้กดปุ่มเลือกประเภทที่มุมบนซ้าย
เนี่ย
จากนั้นกดให้หาภาพยนตร์ที่ต้องการ
อ่า insert ลิงก์ให้
เมื่อพบภาพยนตร์ที่คุณต้องการ
ไม่ได้
สามารถกดปุ่มเพื่อรับชมภาพยนตร์ได้ทันที
กดปุ่ม stop อีกนะ แล้วก็ เป็นพวกพี
สามารถกดปุ่มไอคอน
ดี เอฟนะครับ ใส่ PowerPoint นะครับ
เรื่องย่อของภาพยนตร์
insert PowerPoint สไลด์ก็ได้นะครับ
สามารถกดไอคอนรูปหัวใจ เพื่อจัดเรียงเข้าสู่รายการโปรด
เส้นต่างๆที่จะเอาเส้นนะครับ
หรือว่าจากนั้นเข้าสู่หน้า เช่นนี้ของฉัน คุณสามารถดูประวัติการรับชมและเข้าสู่รายการโปรดของฉันที่ท่านจัดเก็บไว้ได้ทันที
แล้วแต่ ตามขนาดจะเป็นสไตล์ได้นะ อยากจะให้เล็กก็ก็กดตรงนี้ก็เล็กลงนะอยากลบก็กดปุ่ม delete
เพียงเท่านี้ คุณก็จะสามารถรับชมความบันเทิงได้ทุกที่ที่รัก
อยาก delete ตรงไหนก็ก็เลือกเลยนะครับ
ทั้งรายการสด
จะเอากลมๆหรือจะเอาแบบ
รายการย้อนหลัง และสุดยอดภาพยนตร์คุณภาพสูง
ไฮไลท์ก็ได้นะครับ
ที โอ ที ไอที
โอเค
วี
มาปรับรูปให้เราสวยงามนะครับที่เซฟทำยังไงก็กดปุ่มเซฟตรงนี้นะครับกดปุ่มเซฟได้ นี่วิธีแชร์ แชร์นะครับ สามารถอัปโหลดเป็น พี ดี เอฟ ก็ได้ ไม่ใช่แชร์ on Facebook เลยก็ได้นะครับ เป็น Present Remote ก็ได้นะครับ แชร์ Prezi ก็ได้
และความบันเทิงชั้นนำของยุโรป
ลักษณะต่างกันยังไงตรงนี้ก็คือ
ช่อง Entertainment คุณภาพ
ถ้าตรงนี้มันก็คือเป็นการแชร์ลักษณะวิดีโอตรงนี้
ซีรีส์ วาไรตี้ คอมเมดี้ มิวสิกวิดีโอไว้มากที่สุด Star Plus
เนี่ย ลิงก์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 ตัวนี้คือการแชร์
Channel วี ที วี
พอใครเปิดลิงก์ของเราปุ๊บ
ยอดพลังภาพยนตร์ยอดนิยมจากฮอลลีวูด Star
ดูนะครับ
ซีซีนีมา
นี่
ดูกราฟิก
เขาก็สามารถดาวน์โหลดได้
พร้อมอัปเดตผลการ
เซฟได้แล้วก็แชร์ต่อได้
ฟุตบอลโลกสองพันที่โปรดจำไว้
นะครับ
สุดยอดสถานีข่าวคุณภาพ
แต่เขาเขาเขามาแก้ของเราไม่ได้นะครับ
จากประเทศอินเดีย
ตรงนี้เขาสามารถกดไปที่จอดูได้
ซี บี บี ซี
เป็นต้นนะครับ
ขาไปจากช่องกีฬาทั้ง เจ็ดอันดับ
เขาก็ ผู้ที่เข้าชมก็สามารถบันทึก
ในคริกเก็ต ถ่ายทอดสดทุกแมตช์
ของเราดูได้นะครับ
อัปเดตผลการแข่งขันล่าสุดตลอดวัน
ก็มีประโยชน์นะถ้าเกิดว่าท่านจะเอา
พบความบันเทิงที่แฟนคลับที
เอาไป
วี ได้เคียงข้าง
นำเสนอที่ไหนนะครับ
ที ไอที ที วี แพ็กเกจ
ท่านต้อง
ค่าบริการรายเดือน สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาท
ใช้วิธีการ
ที โอ ที ไอ ที วี
ไปก็เข้าไป edit ก่อนนะครับ คือ Publish Publish เป็น
วิธีรีเซ็ตพาสเวิร์ด
Portable ไปนะครับ
วิธีการรีเซ็ตพาสเวิร์ดสำหรับผู้ใช้บริการ
สามารถเปิดได้ทุกเครื่อง
ทีโอ
ที่ใช้ Windows นะครับ
ที ไอทีที วี ในกรณีที่ลืมพาสเวิร์ด
ไม่ต้องเอาตัวโปรแกรมไป ไม่ต้องมีเว็บ ไม่ต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับก็เอาสามารถไปนำเสนอได้สะดวกนะครับ
เพียงเข้าไปใน รหัสผู้ใช้งาน โดยกดเข้าไอคอน ดูทีวี
ดีกว่า PowerPoint นิดนึงก็ตรงตรงนี้นะครับ
แล้วเลือกบัญชีของฉัน
กดดาวน์โหลด
รหัสผู้ใช้งานจะปรากฏขึ้นบนหน้าจอ
Publish นะครับ
และหมายเลขเอ็ม
เสร็จแล้วมันก็จะประสานเป็นไฟล์ให้เราเราก็
พีไอ ดี ที่อยู่ด้านข้างแพ็กเกจทีโอทีไอที
นำไปนำเสนอได้เลยนะครับ
ทีวี
เข้าไปที่ไหนก็ได้แต่ไฟล์จะใหญ่นิดนึงประมาณ
จากนั้นให้เข้าสู่เว็บไซต์
ห้าสิบถึงร้อยเมก
ดับเบิลยูดับเบิลยูดับเบิลยู ดอท ที โอ ที ไอ ที ที วี ดอท คอม
ประมาณนี้นะครับ
แล้วเลือกไอคอนโปรไฟล์
คลิปวิดีโอนี้จะนานหน่อยเพราะว่าผมนำเสนอในส่วนของตัวโปรแกรมทั้งหมดเลยนะครับ
แล้วเลือก ลืมรหัสผ่าน ทำการกรอกรหัสผู้ใช้งานและหมายเลข
ตอนนี้กำลังรอ
เอ็ม พีไอ
กดยาไอ
ดีที่เตรียมไว้แล้วกดส่ง
ดี เอ็ม ล่ม มีเกตแล้วนะครับ
ให้รอสักครู่
ดาวน์โหลด
ระบบจะได้สร้างรหัสผ่านใหม่ ให้คุณกรอกรหัสผ่านที่ต้องการสองครั้ง รหัสผ่านจะต้องประกอบด้วยตัวเลขและตัวอักษร
ช้าดาวน์โหลดอย่างช้านะครับ
และจะต้องมีความยาวอย่างน้อยหกหลัก แล้วกดยืนยัน
สมมติว่าสมมติว่าดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับเราก็
ระบบจะทำการส่งรหัสผ่าน ใหม่เข้าสู่ระบบ
double click เข้าไปในไฟล์แล้วก็คลายคลิกออกมาแล้ว double click ตัวโปรแกรมนะครับก็จะเปิด
เมื่อมีข้อความแจ้งว่า ดำเนินการสำเร็จ จากนั้นให้กดเข้าสู่ระบบทันที
มาเป็น โปรแกรมของเราเลยนะครับ
และเริ่มต้นเข้าสู่ระบบด้วยรหัสผ่านที่สร้างขึ้นใหม่
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ